ทุกคนคะใครมีปัญหาแบบหน่อยบ้างคะพออายุเริ่มมานะคะ ก็คือปัญหาเรื่องผมก็จะตามมาด้วยค่ะ นั่นก็คือผมบาง ผมขาดหลุดร่วงนะคะ เห็นรอยแสกชัดมากๆ พอดีมีเพื่อนค่ะเขาก็แนะนำหน่อยมานะว่าให้ลองใช้ของ Hair2Pro นะคะเป็นผลิตภัณฑ์สระผมแล้วก็เซรั่มนั่นเองหน่อยก็เลยลองไปหาข้อมูลดูก็รู้ว่ามีคุณบอยพิษณุเป็นพรีเซนเตอร์อีกด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่ามั่นใจมากๆเลยนะ ก็เลยลองสั่งมาใช้ดูค่ะทุกคน ซึ่งตัวหน่อยเองค่ะก็ได้สั่งแชมพูและตัวเซรั่มมาใช้นะคะ จริงๆแล้ว Hair2Pro เนี่ยเขาก็มีตัวทานอีกด้วยนะคะ วันแรกค่ะที่หน่อยใช้แชมพูนะคะ ก็สังเกตได้ว่าผมเนี่ยจะร่วงเยอะมากๆเลยค่ะ หลังจากสระผมเสร็จค่ะก็มาใช้ตัวเซรั่มต่อเลยโดยการหยดแล้วก็นวดนะคะ ตัวแชมพูเนี่ยเราใช้วันเว้นวันแต่เซรั่มเนี่ยเราต้องหยดนวดทุกวันเช้าเย็นนะคะ หลังจากที่ใช้ครบ1สัปดาห์ค่ะ ความรู้สึกที่ได้ก็คือผมขาดหลุดร่วงลดน้อยลงค่ะ ผลิตภัณฑ์ของ Hair2Pro นะคะ คือเขาก็จะผลิตมาจากสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ คือของดีของธรรมชาติเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานิดนึง เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ใช้แชมพูอย่างสม่ำเสมอ บวกกับหยดนวดเซรั่มทุกเช้าเย็นนะคะ คือใช้อย่างมีวินัยนั่นเองค่ะ ของธรรมชาติก็ต้องใช้เวลาเนาะ พอหน่อยใช้ผลิตภัณฑ์ครบ 2 สัปดาห์นะคะ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยนั่นก็คือผมที่ขาดหลุดร่วงค่ะ ลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย หน่อยเองก็ไม่ได้หยุดใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือใช้ต่อค่ะจนครบ 3 สัปดาห์ แล้วดูผลที่ได้ค่ะทุกคน ผมขาดหลุดร่วงแทบจะไม่มีเลยค่ะ คือประทับใจมากๆ หลังจากสระเสร็จก็เช่นเคยค่ะ หยดแล้วก็นวดเซรั่มกันต่อเลยค่ะ พอใช้เนี่ยค่ะ ผลที่ได้ 3 สัปดาห์เนี่ยก็สังเกตเห็นได้เลยนะว่า คือผมเนี่ยมีลูกผมนะคะ เกิดใหม่แล้วก็มีปลอยผมมากขึ้นนะคะ หน่อยเองก็ไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้นะ ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ของ Hair2Pro ต่อนะคะทุกคนใช้จนครบ 4 สัปดาห์แล้วสิ่งที่ได้ค่ะทุกคนบอกเลยว่าปัญหาผมขาดหลุดร่วงเนี่ยหมดปัญหาไปเลยค่ะ และแน่นอนค่ะ หลังจากสระเสร็จก็หยดนวดแบบนี้ต่อเลยนะคะ สิ่งที่ได้คือความประทับใจมากๆ พอใช้ครบ 4 สัปดาห์เนี่ยเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าผมหน่อยนะคะ ก็คือมีลูกผมเนี่ยเกิดขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนและปัญหาร่องแสกที่เห็นได้ชัดก็คือมันบาง ก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ ดูจากก่อนใช้แล้วก็หลังใช้ได้เลยค่ะ ใครที่กำลังมีปัญหาแบบหน่อยนะคะ หน่อยแนะนำตัวแชมพูแล้วก็เซรั่มของ Hair2Pro เลยค่ะ ใครอยากจะมีชีวิตดีเพราะมีผม ผมเยอะเสยเลยสไตล์ Hair2Pro นะคะ ก็ต้องซื้อผลิตภัณฑ์ของ Hair2Pro มาใช้ บอกได้คำเดียวว่าของเขาดีจริงๆค่ะ